สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ฟ้องชาวเน็ตขอกู้ศักดิ์ศรีพ่อ ลูกปิยพงษ์ผิวอ่อน เดือด พ่อโดนเกรียนหาล้มบอล รับคำขอโทษเป็นเงินสด เล่นเอาแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อน ลูกชายอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยในตำนาน อย่างปิยพงษ์ผิวอ่อนถึงกับเดือดหนัก หลังคุณพ่อถูกเกรียนคีย์บอร์ดคอมเมนต์กล่าวหาว่า ในอดีตคุณพ่อเคยล้มบอล งานนี้หนุ่มแตงโมประกาศขอฟ้องเจอกันที่ศาลไม่รับคำขอโทษ แต่ขอรับเป็นเงินสดเท่านั้น โดยหนุ่มแตงโมตอบกับเกรียนรายนี้ว่า ผมจะฟ้องร้องคุณแน่นอนนะครับ ไม่ต้องมาขอโทษ จะเรียกค่าหมิ่นประมาทอย่างที่คุณคาดไม่ถึง และจะต้องเสียใจกับการโพสต์ครั้งนี้แน่นอน ขอให้เก่งแบบนี้นะครับ ตอนขึ้นศาลไม่รับคำขอโทษแน่นอน รับค่าปรับและเงินชดเชยเท่านั้น จากนั้นผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่กล่าวหาปิยพงษ์ได้แชร์ส่วนตัวมาขอโทษแตงโมบอกว่า ผมลบให้แล้วนะครับ อย่างไรก็ตามแตงโมตอบว่าไม่ทันแล้วครับ เจอกันที่ศาลตามพรบคอมพิวเตอร์ คุณนึกสนุก ผลคุณก็รับไปครับ คุณด่าคนอื่นโดยไม่มีหลักฐาน หรือความจริงก็ตามนั้น หลังจากนั้นแตงโมโพสต์ระบายความรู้สึกอย่างเจ็บปวดถึงการที่คุณพ่อถูกโจมตีว่า ในอดีตมีคนกล่าวหาพ่อผมมากมาย ทั้งที่พ่อผมตั้งใจทั้งแรงกายแรงใจ เสียสละหยาดเหงื่อทำชื่อเสียงให้ประเทศชาติ แต่กลับได้รับการกระทำแบบนั้น ซึ่งตอนนั้นผมยังเด็กยังไม่สามารถทำอะไรได้ ในปัจจุบันพ่อผมเป็นคนที่รักฟุตบอลอยู่ในสายเลือด และพยายามช่วยพัฒนาวงการของฟุตบอลไทย ในส่วนที่ตัวเองสามารถทำได้ สุดท้ายพ่อกลับถูกกล่าวหาเช่นนี้ ผมจึงไม่สามารถยอมให้ใครมาทำร้ายคุณพ่อผมเด็ดขาด เพราะมันเป็นสิ่งที่รับไม่ได้อีกต่อไป ผมปล่อยให้พวกคุณทำร้ายพ่อผมมานานเกินไปแล้ว วันนี้ผมจะลุกขึ้นมาทวงความยุติธรรมให้พ่อผม นับจากนี้จะไม่มีใครหน้าไหนมาทำร้ายและทำลายความตั้งใจ ในความรักฟุตบอลไทยของพ่อผมได้อีก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม กดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กระแสข่าวดังด้วยนะคะ